เป็นคนที่แบบว่า แม่แตนกับแอนเขาจะเป็นคนนิสัยแบบคล้ายกัน คือบทที่เขาจะไม่ยุ่งกับใครเนี่ยเขาก็จะไม่ยุ่งเออแต่เขาจะเหมือนเขาจะรู้ใจกันกว่าผมด้วยซ้ำแม่แตนกับแอนเนี่ยเขาจะกอดกันแน่นกว่า <laughs> เขากอดกันแน่นกว่าผมอีก แอนจะเป็นคนที่แบบว่าไปบ้านแล้วรู้สึกอบอุ่นไปเนาะไปไปหาแม่แตนพ่อแม่แล้วที่แรกก็เกรงนี่เออผมสิบอกให้ฟังได้บัดนี้บอกให้ฟังเอาเว้าเรื่องอดีตดีแล้ว ไปหาแอนอรดีวันแรก วันแรกไปกินข้าวกันเออก็คือก็คือคุยกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วที่นี่ก็เลย ก็เลยไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวแรกนี่ก็คือ ผมมาส่ง ไปกินข้าวตอนกลางเว้นบ่ได้ไปในที่ลับ เออ ไปในที่โล่งแจ้งนะคือให้คนเห็นแต่ว่าเขาบ่ได้ไปไปเจอไปเจอเนาะก็ไปแบบเออร้านอาหารปกติทั่วไปนี่แหละ แล้วก็กลับไปส่ง ผมก็จอดรถส่งอยุ่หน้าคอนโดตะกี้มันอยู่คอนโดเนาะก็แค่นั้น แล้วไปครั้งที่สองวันนี้ ไปตอนกลางคืน <laughs> เมียข่อยบ่เคยเห็นข่อยออกบ้านตอนกลางคืนเนาะแล้วทีเนี้ยน้องซ้ายผมมันก็เป็นคนแบบเจ้าสู้แม่นบ่ล่ะอันลูกพี่ลูกน้องลูกแม่ปีกนะมันก็ไปหานอนน้ำไม่ยิ่งกับมีท้องมีหยังเป็นเรื่องเป็นเล่าวกันอยู่ตลอด จนกระทั่งสดสดร้อนร้อนๆในช่วงที่ผมกำลังสิคบกับแอนน่ะน้องมันก็ไปหานอนน้ำผู้สาวแล้วไปได้ไปเสียเงินให้เขา เออแม่ข่อยแล้วก็คือธรรมดาผู้เฒ่าแม่นบ่เพิ่นก็คิดเพิ่นก็คิดย่านลูกไปเฮ็ดบ่ดีกับ ลูกผู้อื่นเมียผู้อื่นจังซี่แหมแล้วก็โทรนำผม โทรนำผมก็ได้กลับตีสามมั้งมื้อนั้นเออทั้งผมก็บอกว่าอยู่กับแอนอยู่กับ อยู่กับไผกะสร้างมา <laughs> อยู่กับไผกะสร้างขึ้นมาบ้านบ่เคยไปอีกเที่ยก็ไปติว่าซั่นมาให้ลูกอะก็เลยได้กลับ กลับมาบ้านบัดที่นี้แต่แอนก็เข้าใจเด้ผมก็บอกว่าคือแอนน่ะบ่เคยได้ไปบ่เคยได้ไปบ้านเนาะบ่เคยได้ไปรู้จักกัน อันนี้มันก็เพิ่งเริ่มแรก ต่อไปเดี๋ยว พี่ก็จะพา พาไปบ้าน เออพาไปเฮ็ดกับข้าวสู่แม่กิน คือมันมันความมันก็มันก็ต้องเป็นแบบนี้แม่นบ่มันคนแม่ก็ยังเฮ้ยฝนลิ้นบ่ดีอ้าวมันก็ยังสิแอนก็สิได้รู้จักแม่หลายขึ้นแม่ก็สิได้รู้จักแอนหลายขึ้นแล้วก็สิเข้าใจว่ามันสิเป็นจังไดจังไดจังไดแม่นบ่เออหลังหลังจากนั้นมาแอนก็มาบ้านก็มาดูซื้อกับข้าวมากินมาเฮ็ดอิหยังบัดนี้เพิ่นก็ถือกันก็เริ่มถือกัน เริ่มเข้าใจกัน เริ่มอิหยังกัน ก็ดีขึ้นแต่ตอนนี้เพิ่นก็ซ้ำเป็นแบบทำเป็นแม่ลูกกันเลยล่ะ